สวัสดีค่ะสำหรับในวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาคาร์ดิโอลดไขมันหน้าท้อง แต่ก้นไม่แบนค่ะ เพราะว่านะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการคาร์ดิโอมันทำให้เราแบบว่าลดไขมันได้จริง แต่ก้นต้องแบนแน่เลยนะคะ แต่ routine นี้เนี่ยไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราออกกำลังกายคาร์ดิโอนะคะ เราจะมีการบริหารส่วนของกล้ามเนื้อสะโพกหรือว่าก้นของเรานั่นเองนะคะ มันก็จะดูเด้ง แล้วก็ไขมันก็จะลดได้ทั่วร่างค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของ challenge ก้นเด้งหน้าท้องเฟิร์มนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด ห้า วิดีโอด้วยกันนะคะ ก็แนะนำให้ทุกคนทำวิดีโอนี้ก่อนแล้วก็ทำที่เหลือด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเรียงค่ะ แต่ขอให้ทำให้ครบทุกคลิปนะคะสำหรับใครที่สงสัยว่า challenge นี้ต้องทำวันละกี่คลิปนะคะ ก็แล้วแต่เลยค่ะ อยากทำทุกอันเลยในวันเดียวถ้าไหว หรือว่าอยากกระจายทำวันละคลิปก็แล้วแต่เลยนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในส่วนของการออกกำลังกายเนี่ยเราจะออกท่าละ ยี่สิบ วิ แล้วก็พัก สิบ วินาทีนะคะ ใช้เวลา ห้า นาทีกว่าๆเองทุกคน มาค่ะ มา burn ด้วยกันนะคะ ท่าแรกเลยเป็นท่า side step แล้วก็ยกมือขึ้นนะคะ ทุกคนพร้อมเนาะ มาเลยค่ะ ท่าพวกนี้จะค่อนข้างไวนะคะ เพราะว่าเราอยาก burn ไขมันให้ได้มากที่สุด ก็อยากให้ทุกคนนะคะ balance ตัวเองดีๆ แล้วก็การหายใจนะคะ อย่ากลั้นหายใจเด็ดขาดเลยนะคะ ให้หายใจออกทุกครั้งที่เราออกแรงนะคะ หรือว่าอยากหายใจเป็นปกติก็ได้นะคะ แต่ขออย่างเดียวอย่ากลั้นหายใจ โอเค มาค่ะ ข้างนี้นะคะ เริ่ม โอเค ท่าต่อไปนะคะ จะเป็นท่านี้นะคะ ยิ่งเราลงต่ำนะก็จะโดนในส่วนของก้นมากขึ้นนะคะ สู้ๆ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะยกขาของเราขึ้นมาแบบนี้นะคะ โอเค พร้อมนะคะ ยกสูงๆนะคะ แล้วก็เร็วเท่าที่จะทำได้ค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ จะเป็นท่า curtsy lunge แล้วก็เตะไปข้างๆนะคะ เราจะทำทีละข้างค่ะ เราจะทำฝั่งนี้ก่อนนะคะ เตะสูงๆเลยนะคะ balance ดีๆนะคะ สุดท้าย เตะ โอเค อีกฝั่งหนึ่งนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆ เริ่ม โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ จับที่หัวเลยค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้สลับกันนะคะ เริ่มมาแล้ว เหงื่อเริ่มมาแล้วค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยาก burn ไขมันเพิ่มเนี่ย แนะนำให้ดื่มมัทฉะ Fit Kab Dao ไปด้วยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการ burn ได้มากขึ้นเนาะ โอเค ท่าต่อไป side to side tap นะคะ เราจะ tap ลงมาข้างล่างนะคะ แบบนี้ squat ลงมา แตะที่ปลายเท้า โอเค ต่อไปค่ะ แตะที่พื้นนะคะ แล้วก็ขึ้นเขย่งปลายเท้าด้วยนะคะ จะได้บริหารนะ เอ่อ จะได้บริหารน่องไปด้วยนะคะ ไปค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วย ใครที่กระโดดได้อยาก burn เพิ่มด้วยการกระโดดก็ได้นะคะ สุดท้าย ใช่สุดท้าย โอเค แล้วก็ต่อไปนะคะ จะเป็นท่า squat punch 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 นะคะ เริ่มค่ะ ทะแยง ข้าง ข้าง ลง ทะแยง ข้าง ลง ทะแยง ข้าง ลง สุดท้ายทะแยงค่ะ ห้า แล้วก็ลง เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ผ่านไปแล้วสำหรับการคาร์ดิโอลดไขมันหน้าท้อง แล้วก็ไม่ทำให้ก้นแบนนะคะ แนะนำนะคะให้ทำวิดีโอนี้สักสองรอบ หรือว่าใครที่อยากเห็นผลลัพธ์เพิ่มเติมนะคะ แนะนำให้ทำตาม challenge ที่เหลือเลยค่ะสำหรับวันนี้ดาวไปก่อนนะคะ เหนื่อย แค่รอบเดียวเหนื่อยมากๆแล้วนะคะ บ๊ายบาย